กับสวัสดีนะครับ พี่ๆนาๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาอัปเดตผลงานให้ชมนะครับชุดนี้ก็ลงสีเป็นที่เรียบร้อยครับผม นะครับลงสีให้เรียบร้อยนะครับสามรอบ นะครับพ่นทับสามรอบ กว่าจะได้หมดไปเป็น นะครับ เกือบสองปี๊บ นะครับทั้งหมดนะเรา นะครับ พอลงสีนะครับลายไม้เนื้อไม้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ลายไม้เนื้อไม้ก็จะเด่นชัดขึ้นมานะครับสี นะครับ คำคอ นี่ครับ ไม้ก็จะเด่นชัดขึ้นมาก็จะสีก็จะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นสาทรนะครับนี่ นะไม้สาทรนะครับพอลงสีนะครับเป็นดำเมี่ยมเลยครับ บอกน้ำตาลน้ำตาลครับ นะครับนี่ มือสอด มาดู นะครับ ชุดนี้ทำไว้นะครับมีว่างอยู่สองลำนะครับมีว่างอยู่สองลำเป็นรางฝังทองเหลืองนะครับเนี่ยครับ เป็นรางเนี้ย นี่ เป็นมือสอดรางเนี่ยตัวนี้ ครับรางฝังทองเหลืองแล้วก็ เป็นกำคออีกนะครับรางฝังทองเหลืองเหมือนกันครับเนี่ย อ๋อสะดุด นะ เป็นรางฝังทองเหลืองแบบนี้เหมือนกันครับ ว่างอยู่สองลำนะครับเนี่ย เป็นตัวนี้ เป็นตัวทรงมือสอด sniper ตัวใหม่นะครับจับจับขวา นะครับถนัดขวา ที่ผมกรีดลายนะครับเป็นท้ายสักรางประดู่ฝังทองเหลืองนะครับ นะครับจับขวานะครับ จับไม่ได้ครับเพิ่งลงสี นะครับกรีดลายให้ สวยๆเลยนะครับ ลำนี้ก็ว่าง นะครับ ที่แรกว่าจะใส่เป็นรางอลูมิเนียมนะครับก็เลย เพราะว่าอยู่ในร้านผมมันมีอยู่รางอลูมิเนียมก็เลยจับใส่รางไม้ซะดีกว่าเนาะ เผื่อลูกค้าชอบรางไม้นะครับเป็นท้ายสักนะครับเบาครับรางประดู่ขนาด สองจุดห้า คูณ สาม นะครับเบาเป็นงานปลานิลนะครับงานปลานิล งานปลานิลปลาช่อนชะโดนะครับตรงนี้ใส่ยางเส้นสองเส้นนะครับ นี่ครับของพี่ เบนซ์นะครับตัวนี้นะครับ สักทองครับไม้สักทอง ลงสีเรียบร้อย แล้วก็เนี่ยครับที่แกะคอ แกะลายกันลื่นครับนี่ ของพี่ ผมจำชื่อไม่ได้ ครับที่พี่เขาให้แกะเนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวนี่ ฝั่งนี้ แกะลาย แล้วก็กำคอประดู่นะครับลายพอลงสีนะครับลวดลายของไม้จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ไม้ประดู่บ้านๆเรานะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับประดู่ป่า นะครับลาย แล้วลำนี้ครับที่ว่าง เนี่ยครับลำนี้แหละที่ที่ว่างนะครับนี่เป็นรางประดู่ฝั่งทองเหลืองลำนี้นะครับนี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยด้วงนะครับนี่รอยด้วงตรงนี้ ด้วงเจาะนะครับลำนี้นะครับเป็น ที่ว่างนะครับประดู่ฝั่งทองเหลือง นะครับ เป็นรอยด้วง นะครับลายมันสวยนะครับ ที่ว่าง พร้อมยิงนะครับ มีทรงมือสอดกับทรงกำคอนะครับสองลำเนี้ยรางเป็นรางฝั่งทองเหลืองนะครับราคา มือสอด สามพันเก้าร้อย นะครับ ตัวยกไอตัวกำคอ สามพันสี่ร้อย นะครับ กำคอ สามพันสี่ร้อย นะครับที่แจ้งมาคือราคารวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยครับผม เนี่ยครับของพี่ เอ นะครับ พี่สุเพชรนะครับนี่ พี่สุเพชรก็ลงสีให้เรียบร้อยครับเงา วิบวับแวววาวแน่นอนนะครับพี่ๆนะนะ แล้วก็มีของคุณพี่ ของท่านอะไรผมดูชื่อก่อนผมจดไว้อยู่ คุณวิชิตนะครับตุ้มเพชรนะครับที่ที่จอง ที่โทรมาสั่งจองเจ้ามินินะครับเจ้ามินิตัวนี้ เนี่ย ก็ลงสีเรียบร้อยครับนี่ครับพอลงสีนะครับ ลงตั้งสามสามรอบนะครับก็เงาอยู่ครับ ก็เงาอยู่พอสมควรนะครับนี่ นะครับเป็นท้ายมะลิผมแกะกันลื่นให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงปลาย นะครับ นะครับแล้วก็ตรงปลาย นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับดูอีกฝั่ง เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นสี เนื้อไม้ก็ประมาณนี้จับไม่ได้ครับ เดี๋ยวหันหาแดดก่อน จะได้ดูลายมันหน่อย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับแกะกันลื่นให้ตรงโน้น นะครับเดี๋ยวรอรวมร่างก่อนครับ ว่ามันจะเป็นยังไงรางอยู่นู่นครับรางพยุง รางพุ่งคนครับ รางก็เงาอยู่นะครับ รางฝั่งทองเหลือง ยังดำ เดี๋ยวรอรวมร่างครับตัวนี้มินิแต่ไม่มินินะ นะครับเพราะว่ามินิแต่จัดใส่เป็นปีก roller ห้าสิบเซนเลยนะครับ ใส่เป็น roller ปีก roller ห้าสิบเซนนะครับ เสริมนอกได้อีกสองเส้นนะครับรับประกันเลยนะครับ ปีก roller ห้าสิบยิงนี่ ปากสั่นนะผมว่านะครับ นะครับ นะครับ เอายางตึงๆหน่อยนี่โอ้โห โหดเอาเรื่องนะครับเหมาะสำหรับ มินินี่เราต้องติด red dot นะ ผมว่าเหมาะเลยถ้าติด red dot ติดกล้อง red dot เข้าไปนี่โอ้ ครับแจ่มเลยมินิ นะครับก็อัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมนะครับ นะครับนี่ครับนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็คือรอแห้งนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับรอแห้งอีกวันหนึ่งก็คือรอแห้งวันจันทร์นะครับวันหนึ่ง วันอังคารนะครับน่าจะได้ประกอบเทสระบบนะครับ วันอังคารน่าจะได้ประกอบเทสระบบนะครับผม น่าจะเป็นวันพุธแพ็ค นะครับวันพุธแพ็คสินค้า น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับจัดส่งนะครับนะนะครับผม น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับที่จะจัดส่งให้นะครับเพราะว่า แพ็คก็แพ็คเองนะครับแพ็คก็แพ็คเองครับแพ็ค ทั้งหมดนี่ก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับแพ็คกว่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่า กลัวสินค้ามันเสียหายนะครับผมแพ็คให้อย่างดีนะครับแพ็คใส่กล่องให้อย่างดีถอดประกอบ นะครับ ก็เพราะว่าต้องรอสีแห้งสองวันนะครับวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารประกอบนะครับพุธแพ็ค พฤหัสส่งนะครับพฤหัสนะครับ วันพฤหัสส่งนะครับหน้าสินค้าน่าจะถึงประมาณไม่เกินวันเสาร์นะครับ นะครับบางทีถ้าอยู่ใกล้นะครับผมส่งให้ด่วนนะครับวันเดียวถึงเลยนะครับ ส่งส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลยนะครับ วันเดียวเลยนะครับวันเดียวถึงเลยนะครับบางทีส่งวันนี้ก็ถึง เลยนะครับเพราะว่าแล้วแต่จังหวะว่ารถไปรษณีย์เขาจะออกเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอคิวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะนะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้รับชมกันใหม่นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับลำที่ยังว่างอยู่นะครับมีทักมานะครับ ทักมาได้หรือจะสั่งทำก็ได้นะครับ หรือชอบเป็นรางอลูนะครับรางไม้ในร้านก็มีพร้อมส่งอยู่เหมือนกันนะครับสองสามลำนะครับ นะครับงวดหน้านะครับถ้าพี่ๆนะๆอยากได้เบอร์เนาะก็เหมือนเดิมนะครับทักมาทางไลน์ได้เหมือนเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะแจ้งว่าลำไหนเนาะผมพูดพูดเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว มันจะผิดกฎนะมันจะผิดกฎเพราะว่าผมคลิปที่เคยลงไปผมก็ลบออกไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามี มีน้าท่านหนึ่งเขาโทรมาหาผมนะเขาบอกว่าเดี๋ยว มันเข้าข่ายแบบผิดเนาะ ผิดเป็นการพนันประมาณนี้นะก็เลยผมก็เลยลบออกนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้าๆอยากได้นะครับผมก็ออกเหมือนเดิมนะออกออกเหมือนเดิมแต่ นะผมจะแจ้งว่าลำไหนออกแล้วก็ผมจะไม่ได้พูดเยอะนะครับนะที่เคยสั่งจองกันอยู่นะครับเคยจองเบอร์กันอยู่ก็ ทักมาหาผมได้เลยทางไลน์นะครับ ทักมาจองทางไลน์ได้เลยว่าลำไหนผมจะออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สำหรับพี่ๆนะนะที่เข้ามารับชมใหม่ผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ช่องทางติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก เฟซบุ๊ค อิสระภาพนะครับ หรือทักมาทางเพจก็ได้นะครับได้หมดนะครับทางเพจคือช่างเสนะครับช่างเสสกลนะครับ ทักมาได้เลยช่างเสสกลอิสระภาพนะครับช่างเสอิสระภาพนะครับ ได้หลายท่องได้ได้ทุกช่องทางนะครับทักมาหาผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก นะครับทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ